วิธีการเก็บเลเวล mastery เครื่องป้องกันเก็บได้ง่ายๆ เพื่อเอาเอฟเฟกต์ค่า status ตามระดับเลเวลที่เราไปถึง วิธีไม่ลับสำหรับคนต้องรู้ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม LORDNINE Infinite Class
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ แต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่า MVP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ
การที่เราจะเก็บเลเวลของ Mastery เครื่องป้องกัน ถือว่าเป็นส่วนสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ภายในเกม LORDNINE Infinite Class ด้วยความที่ว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ 3 เซตนะครับ มีเซตผ้า เซตหนังสัตว์ เซตโลหะ แต่ละเซตเขาไม่ได้จำกัดหรือ fix นะครับว่าเราเล่นคลาสนั้นต้องใส่เครื่องป้องกันของเซตไหน แต่โดยส่วนมากแล้วเป็นที่รู้กัน ถ้าเราเล่นสายเวทเพื่อเอา damage skill เราก็ควรที่ต้องเก็บเลเวลของเซตผ้า เพราะเนี้ยจะได้ฟื้นฟู MP ขณะต่อสู้ ความเร็วในการเคลื่อนที่ ต้านทานสถานะผิดปกติ ทนทานระยะใกล้นะครับ แล้วก็ damage skill ตอนเลเวล 80 เวล 90 เนี่ยจะไม่คิดทนทาน แล้วก็จะมีพลังป้องกันเวทนะครับตอนเลเวล 100 การที่เราสวมใส่หลายชิ้นก็จะเกิดผลที่มีระดับสูงขึ้น แต่ถ้าเราใส่น้อยชิ้นอย่างเช่น ผมใส่เป็นผ้า 4 ชิ้น โลหะ 1 ชิ้น เห็นไหมครับ เขาก็จะเกิดผลแค่ช่องที่ 4 หรือก็คือเรียกเป็นระดับ 4 แล้วกันเนาะ เราก็สามารถใส่เพื่อให้เกิดผลตามเซตที่เราต้องการได้ อย่างเช่นถ้าเราต้องการ MP แค่ 20 เราก็ใส่แค่ 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็ไปใส่เซตอื่นอีกชิ้นหรือ 2 ชิ้นได้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของเซตหนังสัตว์นะครับเขาก็ได้ฟื้นฟู HP ขณะต่อสู้แค่เลเวล 1 ได้เลย ใส่ 5 ชิ้นก็บวก 60 เวล 20 ได้อัตรา critical เวล 40 ได้ต้านทานสถานะผิดปกติ เวล 60 จะได้ทนทานเวท เวล 80 จะได้ damage critical เวล 90 จะได้ทะลวงป้องกัน แล้วก็เลเวล 100 นะครับ จะได้พลังป้องกันระยะไกล ส่วนถ้าเป็นเซตโลหะเขาก็จะได้ SP สูงสุดเพิ่มขึ้น จะเพิ่มแม่นยำ ต้านทานสถานะผิดปกติ ทนทานระยะไกล แล้วก็ทะลวงป้องกันนะครับ เวล 90 จะได้ damage โจมตีพื้นฐาน เวล 100 จะได้พลังป้องกันระยะใกล้ แต่ละเซตต่างกันยังไง ต่างกันที่ออฟตรงนี้เลยครับ ถ้าเป็นเซตโลหะเขาจะเด่นไปทางพลังป้องกันระยะใกล้ ดูในส่วนหัวกันนะพลังป้องกันระยะใกล้ก็จะเยอะ ส่วนถ้าเป็นเซตผ้าเขาจะเด่นพลังป้องกันเวท และก็ถ้าเป็นเซตหนังสัตว์เขาก็จะเด่นไปที่พลังป้องกันระยะไกล อันนี้ต้องไปอิงกับ monster ว่าเราเนี่ยอยากจะได้ป้องกันระยะใกล้ระยะไกล เราอยากจะบอทแบบไหนให้ง่ายขึ้น เดี๋ยวค่อยพูดถึงในส่วนของการเก็บเลเวลกันก่อนดีกว่า การที่เราจะเก็บเลเวลพวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับ หลักๆ เมื่อเราโดนโจมตีจะมีโอกาสที่จะพัฒนานะครับ เราจะได้รับ EP นะครับเดี๋ยวรอสังเกตนะ มันจะได้รับ EP เพิ่มขึ้นนะครับ นี่ EP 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 ของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่จะได้ทีละ 2 ต่อให้เป็น monster level สูงก็ตาม ฉะนั้นถ้าเราอยากจะเก็บเลเวลจริงๆอ่ะ โดยส่วนมากเราก็แค่ เปิดตัวให้ monster level น้อยๆตีนะครับ จุดที่บอทฟาร์มได้ง่ายก็จะเป็นช่วงด้านบนตรงนี้เนี่ยเราก็หา monster อาจจะเปลี่ยนเป็นอาวุธโจมตีระยะไกลสกิดก่อนหนึ่งทีแล้วก็ให้เขาโจมตีแบบนี้นะครับ เราก็ยืนรับเพื่อเก็บ EP แต่การเก็บ EP ของเครื่องป้องกันอันนี้จะมีวิธีแนะนำนะครับ เราจะเก็บพร้อมกันหลาย ๆ ส่วนได้เลย เพราะเขาจะมีเงื่อนไขอยู่ในช่วงเลเวลน้อยๆเนี่ยเราใส่แค่ชิ้นเดียว ก็มีโอกาสที่จะได้ EP ในส่วนนั้นแล้ว แต่ถ้าเลเวลสูงขึ้น การที่เราสวมใส่อุปกรณ์เนี่ยต้องมีหลายชิ้นมากขึ้น ถึงจะได้รับ EP นะครับ อย่างอันเนี้ยผมยังไม่ได้ใส่เซตหนังสัตว์ใช่ไหมตอนนี้นะครับก็จะมีขึ้นแค่ผ้ากับโลหะที่เราจะได้รับ EP สังเกตนะ สังเกต สังเกตนะครับ สังเกตนะครับ เห็นไหม EP ที่เราเด้งก็จะมีขึ้นแค่โลหะกับผ้าเท่านั้น อันนี้ผ้า อันนี้โลหะ อันนี้ผ้า คราวนี้เดี๋ยวผมจะใส่เป็นเซตหนังสัตว์ด้วยชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวซื้อเป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับ ถูกดิ เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ลองเช็คระดับ EP ณ ปัจจุบันนะครับ หนังสัตว์ตอนนี้อยู่ที่เลเวล 6 ผมใส่รองเท้าไป 1 ชิ้น โลหะอยู่ที่เลเวล 11 EP 80%หนังสัตว์ 28%นะครับ แล้วก็ผ้าอยู่ที่ 33.4%เราก็ให้ monster ตีอย่างนี้นะครับ เมื่อโดนตี EP เด้งเด้งผ้า เด้งโลหะ เด้งหนังสัตว์ หนังสัตว์ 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 ผ้า โลหะ คราวนี้เราก็ไปดู EP ของ Mastery นะครับ หลังจากที่เราบอทไปเห็นไหมหนังสัตว์อยู่ที่ 48%แล้ว โลหะอยู่ที่ 93.42%โอเค ตอนนี้โลหะเลเวลเพิ่มขึ้น หลักๆเลยก็คือใส่ตามเงื่อนไขของเขานะครับ แต่ถ้าเราอยากจะใส่เผื่อเก็บเลเวลไปก่อนก็ได้นะ ก็เราอยากจะเน้นไปทางอันไหนเยอะกว่า เราก็ใส่อันนั้นนะครับ ผมใส่ส่วนหัวของเซตโลหะ ตอนนี้นะครับทำให้อุปกรณ์ของผมเนี่ยเป็นผ้า 2 ชิ้น แล้วก็โลหะ 2 ชิ้นนะครับเผื่อจะเก็บให้มากกว่าเลเวล 20 หรืออะไรก็ว่ากันไป แต่ตอนนี้หนังสัตว์เนี่ยเพิ่งใส่ไปชิ้นเดียวก็รอนะครับ รอตี รอให้เลเวลเด้ง โดยหลักๆแล้วเปิดประมาณนี้ โดยที่เราไม่ต้องตี monster ให้ monster level น้อย เราก็สามารถเก็บเลเวลได้เรื่อยๆเหมือนกัน หรือเราจะไปเก็บเลเวลที่หอคอยก็ได้เหมือนกันนะ แต่หอคอย monster จะค่อนข้างเก่งนะครับ แล้วก็มีความยากพอสมควร ฉะนั้นเราอาจจะต้องเช็คดีๆก่อน ถ้าถามว่าการเก็บเลเวลแบบนี้มีความสำคัญไหม มีความสำคัญระยะยาวนะครับ ช่วงแรกอาจจะไม่ค่อยเห็นผล จะเห็นผลตอนเราไปเล่นกิจกรรมลงหออะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเรามีใส่เซตโลหะ เราจะได้ค่าความแม่นใช่ไหมแม่นสำคัญมาก เพราะ monster เราจะตีไม่ค่อยโดนถ้าตีแบบข้ามขั้น ยิ่งไปกว่านั้นเราไม่ใส่เซตที่ตรงตาม monster ก็จะโดน damage แรงพลังป้องกันของเราจะน้อยนะครับ เราจะยืนมอนเก็บเลเวลทำ quest ยาก ฉะนั้นเราสามารถทำวิธีได้ แต่การที่เราจะเก็บเลเวลอย่างนี้บางที ถ้าพลังป้องกันไม่พอนะ ผมเชียร์ให้รี status นะครับ แล้วมาอัพ status luck นะครับ ก็จะได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นจากตรงนี้ 150 เพียงเท่านี้ก็จะยืนเก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นเผื่ออยากจะไปปั๊มเลเวล mastery เครื่องป้องกัน นี่ก็จะเป็นเทคนิคไม่ลับนะครับ เอาไว้มาเก็บเลเวลหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่part หน้า ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ ไปรีบเก็บเลเวลกันนะ